ที่เข้าเส้นชัยค่ะอันดับที่หนึ่งถึงสามนะคะรายงานตัวใต้ต้นมะขามฝั่งด้านทิศตะวันตก ของสนามกีฬาของเรานะคะ
ผลัด ไม้วิ่งผลัดวางตามลูกให้นักกีฬาหยิบนะครับ รอสักครู่นะครับ เข้าที่ ระวัง
เร็ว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 ไปเลี้ยวเบิ่งกลางเขาสั่นเด้อ
เป็นการวิ่งผลัดนะคะลูกไม้ที่สองรับแล้ววิ่งกลับไปฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ห้ามวิ่งตัดลูกนะคะให้วิ่งอยู่ในลูกของตัวเองนะคะ เมื่อแมนไม่หนึ่งเรียนมาละเรียนกลับเด้อให้ไม้ที่สองนะคะ ตรงเส้นชัยนะคะขอความร่วมมือ กองเชียร์ทุกคนนะคะทุกท่านเลยนะคะ ส่งไม้ด้วยลูกส่งไม้ด้วย
เอาเสร็จแล้ววางไม้นะครับเสร็จแล้ววางไม้ให้กรรมการด้วย
ใส่ที่หนึ่ง ได้แล้วเด้อค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขัน บันบัวมาศกับบันหนองแวงจะเป็นเป้ากลับมาก่อน เข้าที่ ระวัง เดี๋ยวหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
ไปไปได้เข่าที่เลยไม่ได้ไปได้เข่าที่ไปเลย
หลังจากวิ่งผลัดอนุบาลเสร็จนะครับให้ คุณ ต่อไปเป็นรายการวิ่ง ชั้นป สอง นะครับชั้นป สอง ต่อไปเป็นรายการวิ่งแปดสิบเมตรหญิงชั้นป สอง นะครับวิ่งแปดสิบเมตรหญิงชั้นป สอง ต่อไปเป็นรายการวิ่งแปดสิบเมตรชั้นป สาม ชายนะครับ
แลนเบิ่งจากเขาเนาะ แลนเบิ่งจากเขา
ระวัง ระวัง
ในหอดคิ้วคิ้วหันไปเด้อ
นอนอยู่ก็ได้ยังวะ เบิ่งบัตรประชาชนกัน
สามนาทีไง
ปหกปหก ขอเบิ่งบัตรประชาชน แม่นบ่ที่ จับเบิ่งมาบ่ได้ได้ อ่าโอเค เป็นลมเด้อเล็กหน่อย
ระวัง
โอ้ยมันหนักดาก
ระวัง การแข่งขันวิ่งผลัดหนึ่งร้อยเมตร ชั้นประถมศึกษา ระวัง
ตายตายตายเบิ่งหลานเนี่ย ไอ้แฝง
ไปแม่ โรงเรียนบ้านดงม่วงเขาน้อยโคกใหญ่เสือเท่า อันดับที่สามโรงเรียนบ้านดอนงัวค่ะ และในโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณพันตำรวจโทประเทืองทิน วงศิรินะคะที่ท่านได้ให้
ครับและ
ทดสอบทดสอบ
ครับขอเรียนเชิญท่านสสทวีศักดิ์ทักษิณนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาของเราครับ
ค่ะวิ่ง หกสิบ เมตรชายป หนึ่ง นะคะ อันดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านบัวมาศอันดับที่สองโรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยานาอันดับที่สามโรงเรียนบ้านโนนม่วงค่ะและก็ได้รับเกียรติจากท่านสสทวีศักดิ์ทักษิณนะคะได้ได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับลูกๆนักกีฬาค่ะและโนนม่วงค่ะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านสสทวีศักดิ์ทักษิณนะคะได้ให้เกียรติมอบอีกหนึ่งรายการค่ะ
อ่า
เอาอีกคนหนึ่งมีสามีดิ
ไปละ
สามเด็ก
ลำดับที่สอง
ค่ะที่สองโรงเรียนบ้านหนองขามสแบงและที่สามโรงเรียนบ้านดอนงัวค่ะ
นั่งมันนั่ง
รุ่นเล่นกีฬารุ่นบ่เล่นโทรศัพท์เป็นบ่
ค่ะต้องขอความกรุณาท่านอีกหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองขามสแบงที่สองโรงเรียนบ้านดอนงัวและที่สามโรงเรียนบ้านดงมันดงมันราชอำนวยค่ะ
แน่เลยนะสองคนนี่สองสอง
ครับและขอบพระคุณท่านคุณครูนิคมเทียมตาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาของเราในวันนี้ครับผม
ค่ะรายการต่อไปค่ะวิ่ง หกสิบ เมตรชายชลิตบุญสาค่ะ
รอที่หนึ่งก่อนรอที่หนึ่งก่อน
น้องน้องขามอยู่ไหนคะ
กำลังมากำลังมารอก่อนรอก่อน อ่ะที่หนึ่งก่อนที่หนึ่งก่อน
อันดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านหนองขามสแบงอันดับที่สองโรงเรียนบ้านดอนงัวและอันดับที่สามโรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยานางค่ะ ขอความกรุณาท่านรองวัชริบุญสามอบอีกหนึ่งรายการนะคะ รายการต่อไปวิ่ง หกสิบ เมตรหญิงป สอง ค่ะอันดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านหนองขามสแบง อันดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านหนองขามสะแบง อันดับที่สองโรงเรียนว่าบ้านหนองแวงหนองตุ และอันดับที่สามโรงเรียนบ้านบกพร้าวค่ะ หนองแวงหนองตุค่ะ
เชิญครับ
<laughs> โลกคุณ
วางไปครับผม
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองวัชรินทร์บุญสานะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมัวค่ะ
ก็อบ
ที่ได้ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับลูกๆนักกีฬาของเราค่ะ
โคราช
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ห้าหกเจ็ด
รายการต่อไปค่ะ ลำดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านยางยางทวงวิทยา ลำดับที่สองโรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยานาง และลำดับที่สามโรงเรียนบ้านโนนม่วงฝอน้อยโคกใหญ่เสือเท่าค่ะ
ยังยังครับสารคามไม่ยังไม่ได้สักเขตเลยครับ ครับครับยังสัมภาษณ์กันอยู่น่าจะจบภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
ค่ะและขอความกรุณาท่านอีกหนึ่งรายการนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับลูกๆนักกีฬานะคะ รายการต่อไปค่ะวิ่ง แปดสิบ เมตรหญิงป สาม ค่ะ อันดับที่หนึ่งโรงเรียนบ้านดงโรงเรียนบ้านหนองแวงค่ะ
ก็น่าจะพูดคุยกันได้เนาะ คือถ้าพูดคุยกันได้ถ้ากติกาว่าไม่อะไรแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่
ขอเรียนเชิญคุณครูสงกรานต์รณชิตครับอีกหนึ่งรอบนะครับผม
คะแนนกับคะแนนกรรมการเป็นหลัก อืม จะเข้ากระบวนการอะไรบ้างยังที่ อ๋อ พี พี ซี แล้วใช่ไหม
ครับขอบพระคุณ
เป็นหกมกรา
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชาตรีลามาไถนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาครับ
อ่า ครับครับ อืมอืมเพราะว่ามันเพราะว่าไอไอถ้ามันเป็นไปตามนี่เขาเขาน่าจะจัดสรรหรือว่าน่าจะจัดการเรื่องตัวผู้สมัครให้จบภายในสิ้นเดือน
ค่ะต้องขอความกรุณาท่าน
เจ็ดสิบหก เจ็ดหกอ๋อแสดงว่าว่า เรียกว่าไม่ถึงเราหลักสูตรโครงสร้างเรื่องอันนี้ไปว่า ว่าอบรมที่ที่ออนไลน์แล้วว่าซั่น อ่าครับครับโอเคครับ เชียงยืนเป็นละลายยืนยืนตรง ว่าท่านเขาก็ออกจากว่าตำว่าตำแหน่งว่าอะไรละ
ครับผมขอบพระคุณผู้อำนวยการชาตรีลามหาเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติมอบ
เป็นประธานสภาอบต
น้ำดงมันค่ะ
ซ้ำๆกันหมด
ครับขอเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศนะครับท่านรอง Pradit Kamkong
ค่ะขอความกรุณาท่านมอบอีกหนึ่งรายการนะคะน้องแวง
เรียกว่าปีหน้าเสียไปเพื่อแทนดิ
ครับผมขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สัญญาแสงคำเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกรีฑาครับบ้านแดงนะครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกรีฑา
ค่ะขอขอความกรุณาท่านมอบอีกหนึ่งรายการนะคะ รายการต่อไปวิ่งผลัดสี่คูณหกขามค่ะ
ได้ขึ้นแท่นทุกรายการอยู่ ได้ทุกรายการ <laughs> แต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยเอาใหญ่เล่นบ่เอาใหญ่บ่เด้อ เอาใหญ่
ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพันศักดิ์อุปเทศเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกรีฑาครับ
สู้
ครับและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการรำไพวันจงธรรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยานางครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกรีฑา
บ้านย่างก็บ่ไหวบ้านบ้านเดียวบ้านย่าง
ค่ะขอความกรุณาท่านมอบอีกหนึ่งรายการนะคะ รายการต่อไปน้องแวงที่สามดงมันค่ะ
แม่น เขาเรียกว่าหาอะไร
ครับผมโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการลำไพบรรจงคำเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกรีฑาครับ